มา
เราหลานมา
ที่
ทำคลิปทำหยังก็
วังนะครับของ
ต่อไปก็ให้ลูกเต้า
ปู่
ปู่
เราหลาน
เทพ
เทพสุวรรณนะครับ
ลูกเพจเพิ่น
เขามาสองสามงวดแล้วค่ะ
เข้ามาสองสามงวดติดแล้วนะครับผม
แม่นค่ะ
ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะครับเป็นแนวทางนะครับ FC ครับวันนี้เดินทางมาถึงจังหวัดสกลนะครับอำเภอบ้านม่วงนะครับ ตามแนวทางปูมา ปูก็ส่งให้ตลอดเนาะ
ส่งให้ตลอด
ครับก็ถือว่า
งวดที่แล้วไม่ได้ลง
สาธุสาธุ
เข้าอยู่
ขออนุญาต
ไอ้โค้งสุดท้ายอ่ะ
พ่อแม่ครูบาอาจารย์ดวงศีลดวงธรรมมาขอโชคหรือว่ามาสัมภาษณ์ก็ให้ลูกเต้าลูกเล่าหลานลูกเพจเพิ่นได้สู่หูสู่คนสมความมุ่งมั่นปรารถนา
ครับ
ขออนุญาตเด้อปู่
ครับ
ค่ะ สวัสดีปูนะคะ
ครับ สวัสดีครับปู่ครับ
สวัสด
สวัสดีค่ะ
ี พ่อแม่ครูบาอาจารย์ดวงศิลป์ดวงธรรม FC ทางบ้านของเบิกทรัพย์นาคี และ
ครับ
โอปอพารวย
ครับผม
แม่ แม่
บุญหลายสายยาวมื้อนี้ได้มาเยี่ยมมายาม
ครับ
หาไปจบ
ลัดหลงโคกหลงป่า
ลงโคกหลงป่าครับปู่ โอ้ย
บ่ได้มาดนจังซั่นแห้ล้ว
โอ บ่ได้มา
ครับ
อืม
โดนค่ะเลขปูเขาดูดูก็เลยมา
อ่า
อืม ครับ ใครอยู่ใกล้
งวด
ๆ มาหาปู่เด้อ
งวดที่แล้วนี่เดี๋ยวเพิ่นใส่เสาไว้ทั้งบนทั้งล่างแหม
อ่า
อา เดี๋ยวจะไปดูอยู่ครับ
อ่า
ที่แล้วก็โดนวันจันทร์ก็โดนวันอังคารก็โดนพอวันพุธก็โดน
โอ
โอ
วันศุกร์ก็โด้น
้
มีตำลาวพร้อม
มีทุกอย่างนะครับใครจะไปต่างประเทศนี่สามารถไปได้หมดใช่ไหมครับปู่
มีทุกอย่างนะคะ
ไปได้
ไปได้หมดนะคะ
เป็น เป็นนิมิตหรือว่าเป็น อ่า ขันน้ำมนต์ครับปู่ครับ
เป็นขันน้ำมนต์น้ำตาเทียน
ขันน้ำมนต์น้ำตาเทียน
แม่นที่ลูกหลานลางเทื่อก็มาดูดวง
ครับ
แล้วก็คนที่ชอบข้ามต่างประเทศก็ทำให้
ครับ เอ่อ
ประมาณนี้แหละ
อืม
โอ
สะเดาะเคราะห์ต่อด้วงชะตา
แม่น
เสริมดวงได้หมด
ครับ
หมู่บ้านนี่ก็พอดีลูกหลานมา
ใคร ครับผม
มาแล้วก็อ่าพอดีมาวันพุธก็เลยขอในปู่ก็เลยขอทำทำน้ำมนต์ให้
ครับ
บ้านนี้ทำน้ำมนต์ข้ามโขงก็ ตัวนี้
อืม เมื่อคืนนี้ใช่ไหมครับปู่?
แม่นตัวนี้
อืมตัวใดปูนี่
เอา เอาเป็นก็สามตัวตรงๆ
โอ
โอ้้ ตัวใดก็ปูหนึ่งเก้าหกบ่หกเก้าบ่
ห้าสามห้าสามหกเก้า
อืม 5369
อืม
ให้ไปวินเอา
ครับ
คือไผ
ประมาณ
อืม
มาขอก็ได้มาส่วนตัวก็ได้
แม่น
แล้วแต่เราจะขอเอาหยังสิออก
ครับ
มา
มาในรูปแบบนี้เนาะค่ะ
อ่ามาเบิ่งดวง มาเบิ่งดวงเพิ่นก็มักเล่นก็เลยเพิ่นว่าอ่าเฮ็ดลาวให้แหน่เฮ็ดหยังให้แหน่
อ
อืมได้เสยื
ม
ดวงสมพงษ์กัน
ค่ะ
ประมาณนี้ล่ะ
วันนี้รัฐบาลไทยมื้อนี้เป็นจั่งใดปู่งวดเนี่ย ปู่เฮ็ดไว้ไปจ้ะ
รัฐบาลไทย <coughs> หลังจากเฮ็ดแล้ว
อันนี้ของอันของเก่าปู่เด้อขออนุญาตเด้อค่ะ
แม่น หลังจากอ่าทำน้ำตาเทียนวันวันศีล15ค่ำ
ครับ
ทำแล้วแล้วก็นิมิตก็
ปู่ยกของเก่าดู
ทำนิทำแล้วแล้วก็นิมิตดี
อันนี้งวดที่แล้ว
อ๋อ อันนี้งวดที่แล้วเนาะปู่เนาะ
ที่แล้ว
เข้าทั้งบนทั้งล่าง
บางคนก็อาจจะเห็นใบนี้เพราะว่า
อันนี้ก็เป็นน้ำตาเทียน
แม่น
อืม
บางคนจะอาจจะเห็นใบนี้เพราะว่าจะส่งไปให้
แม่นค่ะ
อืม
อัน
ปู่เทพให้งวดที่แล้วทั้งบนทั้งล่างบังเอิญว่าตั้งช่องไปธุระเนาะเอาไปกรุงเทพเลยบ่ได้สัมผัสปู่ว่าท่านโค้งสุดท้าย
ครับ อืม
เดี๋ยวสิให้เบอร์
แล้ว
วันศีล 15 ค่ำ
โทรปู่อยู่
ครับเป็นไงครับปู่
ที่ผ่านมาก็เลยทำ
ครับผม
ทำอ่าแนวทาง
ครับ
แนวทางของรัฐบาล ลูกศิษย์ลูกหาว่าไปอ่าทำทำเพื่อไปรัฐอ่าสลากกินแบ่ง
ครับผม
ก็เลยทำ
อืม
อืม
ทำไปแล้วยามคืนมาฝันดี
ครับ
ฝันเห็นเจ้าใหญ่นายโตมาหาแล้วก็ถ่ายรูปนำ
ครับ
มาถือว่าดี
อืม
แต่แต่ว่าน้ำตาเทียนมีสามมีสามตัวให้ไปกลับเอา
ครับ
ประมาณนี้
ก็
เบอร์โทรปู่ได้ค่ะปู่เบอร์โทร
เบอร์โทรศูนย์ศูนย์หกหนึ่ง
ครับ
ศูนย์เดี๋ยวนะคะปู่
หกศูนย์แปด
ศูนย์หกหนึ่งหกศูนย์แปด
หกสองสามห้า
หกสองสามห้า
ปู่เทพนะครับ
กรุงเทพสมุย
กี่งวดแล้วครับปู่ติดติดกันเนี่ย รัฐบาลเนี่ยครับ
ก็เรื่อยๆก็เรื่อยๆ
อ๋อ
บางบางคนก็บ่ได้บางคนก็บ่ได้เพราะว่าเอาสามตัวพะโล
ตั้งแต่ทุกงวด อืม
อ๋อต้อง คือเลขปู่เนี่ยต้องตัดด้วยใช่ไหมครับ
อ่าแต่แต่ว่าถ้าถ้าจริง ๆ เนี่ย ถ้าจริงๆเนี่ย ถ้าจับจุดได้จริง ๆ นี่
ครับ
มีแค่สามตัวเท่านั้นแล้วก็ไปจับเอา
มันก็ไม่เยอะเนาะปู่เนาะ
อืม
มันมีไม่หลายตัวนะครับ
มีสามตัว
ประมาณนั้นล่ะ
โอ
เท่านั้นพ่อซื้อ
อ่า
้
น้ำตาเทียนนี่มีแค่สามตัวแต่ให้ไปพลิกแพลงเอาเอง
ครับ ตัดเอา
อ่า
จับไปจับมาเอาอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ประมาณนั้น ก็เป็นแค่แนวทาง
ครับ
อ่า แนวทางน้ำตาเทียนทำแล้ว
ทำแล้วไหนปู่ขอดูหน่อย
งวด งวดวันที่สิบหกนี่นะครับปู่
ปู่เฮ็ดไว้แล้วคือ
โอ้ อะไรเนาะทีนี้
ว่างได้บ่ปู่
อ่าได้ได้ได้
ว่าง
อ้าว
เลขอะไรครับปู่
ให้เบิ่งชัดๆ สิหันจังไดเนาะจังสิเห็นบัดนี้
ให้พิจารณาดูก่อน ให้พิจารณาดูก่อนว่าเป็นอะไร จะตรงใจไหม
อืม
มีห้าหรือเปล่า
โอ้เลขงามเลยเด้แต่ว่าสิตีออกว่าเนาะตีซอยกันเด้อพี่น้อง
อืม
เลขถ้ามาตรงๆเนี่ย
สี่อะ
มาแค่นี้ ให้ไปจับจุดเอาเอง แต่ว่าส่วนมากปูจะเฮ็ดเป็นปริศนาไว้ให้คือเลขจะอยู่ด้วยกันหนึ่งตัวจะมีสองตัวตัวนี้
หนึ่งตัวจะมีสองตัวอืม
ตัวนี้เป็นเป็นเก้าตัวนี้เป็นสี่
ครับ
อ่า
เก้าสี่
อ่าเก้ากับหกตัวเดียวกัน
เอาจด เดี๋ยวจดไว้ก่อนเลย
เดี๋ยวให้ปู่ตีให้ดีกว่าเก้า
เออ
อ่า
สี่หยังปู่
อึ๊บ
นู่นปู่ตีเรียบร้อย
โอ้จังสี่นะใครแน่เดี๋ยวเด้อค่ะขอคัดลอก
อ่านโอ้ เออ
อ้าว
ปู่
เดี๋ยวคัดลอกก่อน
ขอคัดลอกก่อนตัวเล็ก
เดี๋ยว ปู่ขยับมาอีกได้ไหมครับ
อ่า
ฝัน
เดี๋ยว
ได้ได้ขยับเอา
ดีเนาะค่ะปู่เนาะ
เดี๋ยวให้ FC ดูก่อน
ฝันดีฝันดีทำทำน้ำตาเทียนนี้แหละฝันดี
ครับ
อ่าฝันเห็นเจ้าใหญ่ในโตละ
โอ้
มามาหาแล้วก็อ่าขอถ่ายรูปน้ำกัน
ครับ
ตัวหนังสือสีแดงนี่ก็แม่นบ่ปู่
แม่น สีแดงแม่นครับ
ตัวกันเหรอครับปู่
ปู่ เบิ่งดวงนำเด้อค่ะพี่น้อง
ดูดูดวงด้วย
ครับ
แดงแก่เสียเคราะห์แก่แต่แล้วแต่
ค่าครูแพงไหมครับปู่
ธรรมดา
แล้วแต่จะให้หรือว่ายังไงครับ
ธรรมดา ธรรมดา
ธรรมดา แต่ต้อง
ไม่แพงดังที่คิด
ค่อยโทรปรึกษาปู่ดีกว่าเนาะ
<laughs> ไม่แพงดังที่คิด
จ้า
อืม
ไม่แพงดังที่คิด
สมมุติว่าเราจะดูดวงแบบ <coughs> อยู่ไกลอย่างเงี้ย ดูทางโทรศัพท์ได้ไหมครับปู่
ลังลังคนกับเอ่อโทรมา
ครับ
โทรมามาเบิ่งครับโทรไปกำลังคุยกัน โทรศัพท์ตังหมด
เออ
นั่นจะมีปัญหา
โอ
ประมาณนี้
้ ถ้าจะให้ดีต้องเติมตังค์มาให้
จะมีปัญหา
<laughs> ดีก่อน
ไม่คนที่ดูน่ะ
ครับ
เขาตังหมด
ใช่ ต้องต้องคนที่จะดูนี้ต้องเติมตังค์ให้แบบนี่ก่อนมันจะได้ไม่ติดขัดเนาะปู่เนาะ
ประมาณนั้นแหละ ประมาณนั้นแหละ
อืม
ให้วงกลมตัวเน้นนะคะ
ครับ โอ้มารอบนี้คือได้เลขเลยนะครับปกติปู่จะทำใกล้ๆวัน
อืม
มัน
เนาะ
แล้วแต่เขามาขอบ่
แต่ว่าจะจะมีจะมีอีกหนึ่งครั้ง
ตัวเน้นใช่ไหมครับปู่
อ่านี่
รอบสุดท้าย
แต่ว่าในใจมีแล้วในนี้
อืม
ในในในน้ำตาเทียนมีในใจ
เดี๋ยวจะจะโทรสัมภาษณ์ปู่ดีกว่า รอบสุดท้ายนะคะ
ครับ
FC
แต่ว่า รับรองว่าไปตำเลขดังแท้
โอ้
อืม
ตามเลขดังแท้ว่าซั่น
ทำทำแต่วันวันพระสิบห้าค่ำ
ครับ
วันวันที่สองทำน้ำตาเทียน
ครับเอาเดี๋ยวมาชมตัวเลขกันนะครับ จะมีตัวไหนบ้างนะครับ
กลับหัว
FC แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ อันนี้คือรัฐบาลนะครับ ถูกมาหลายงวดแล้วนะครับของปู่ บางทีก็ตัวเลขจะขึ้นที่ปากพญานาคอย่างนี้ก็ใช่ใช่ไหมครับปู่
มีมีออกออกน้ำคังอาสมนี่ก็มี
โอ้
ตอนนี้กำลังทำอาสม
ครับ
ประมาณสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ห้าหกหกห้า
ครับ
ห้าเก้าได้สั่งกระเบื้องมา
ครับ
กระเบื้องปูนมามา
ถูก ถูกจนได้สร้างอาสมเลยละไปเนาะปู่เนาะ
ประมาณนั้น
อืม
ลูกหลานทำผสมนี่คืออตัวนี้หมด
ครับ
ทั้งหมด
มาจากโชคลาภนี่เนาะปู่เนาะ
มาจากโชคลาภ
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเป็นความเชื่อส่วน
ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ
สิแล้วแล้วบ่ค่ะปู่
บุคคล
ประมาณ